สวัสดีครับผมโรจน์จาก Mirage ครับ ตอนนี้ผมจะมาให้ทุกท่านนะครับ ไปฟังเสียงนะครับใน รถ Benz E-Class ครับคันนี้ครับ ด้วยการติดลำโพง Tweeter 3D ครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ครับเราก็ทยอยติดให้กับลูกค้าที่จองกันไว้ครับ คันนี้ครับเป็น E-Class คันครับที่เป็นชุดเครื่องเสียงเดิมๆมานะครับ เดี๋ยวเข้าไปฟังเพลงกันครับว่า ตอนก่อนติดเสียงเป็นยังไง แล้วหลังจากติด tweeter คู่นี้ไปแล้วเนี่ยเสียงเป็นยังไงนะครับ ตามผมเข้าไปฟังกันนะครับ นี่นะครับผมก็อยู่ในรถ Benz คันนี้ครับที่เป็นชุดลำโพงเดิมๆมาครับ tweeter ก็ยังเป็นเดิมอยู่ นะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยน tweeter ครับให้เป็น ตัวนี้ครับ tweeter 3D ครับ นะครับ นอกจากสวยแล้วเสียงดีด้วยครับ ตอนนี้ผมอยากให้ฟังเพลงก่อนเปลี่ยนครับ เพราะว่ามีคนถามมาว่า เสียงต่างกับก่อนเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวฟังเพลงที่ผมเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ shortcut ฟังเลยครับ อันนี้เป็นเสียงของเครื่องเสียงที่ก่อนเปลี่ยนนะครับ
First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side.
ฟังเสียงตบมือนะครับ จำไว้นะครับ
But then I spent so many nights just thinking how you moved on,
แล้วตอนนี้ เสียงนักร้องครับ
and I grew strong.
ในชุดเดิมๆเนี่ย ผม ได้ยินนักร้องอยู่แถวนี้ครับ
And I learned how to get along, so now you're back
นัก ร้องอยู่ตรงนี้ครับ
from outer space. I just walk in to find you with that sad look upon your face.
เสียงจะกินไปทางด้านขวาเป็น หลัก
I should have changed your stupid luck. I should have made you leave your key. If I'd known for just one second, you'd be back to bother me. Go on now, go. Walk out the door.
ไม่มี stage อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็
Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore.
ความถี่ ต่ำหรือ double bass ก็หัวไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
Weren't you the one to try to hurt me with goodbye? Did you think I'd crumble? Did you think I'd lay down and die? And I survive, I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'm still alive. I got all my life to live and I got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey.
โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะมาให้ฟังตอนหลังจากเปลี่ยน tweeter คู่นี้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับขณะกำลังเปลี่ยน tweeter ครับ นี่ของเดิมครับ เบามากๆครับเบาหยองเลยนะครับ ใส่ใหม่ครับตัวนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญครับเห็นไหมฮะ ปลั๊กทุกอย่างตรงรุ่นหมด นะครับ ก็ผมอดจะลุ้นไม่ได้ครับว่าหลังจากเปลี่ยนแล้วในชุดแบบนี้เสียงจะดีขึ้นขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามผมไปฟังกันนะครับ โอเคครับตอนนี้คันนี้ก็ได้ติด tweeter 3D นะครับ ตรงรุ่นเสร็จเรียบร้อยครับ นะครับ ดูครับก็สวยงามเลยทีเดียวครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างครับแต่ว่าเรามาฟังเพลงกันก่อนครับว่า จากก่อนติดและหลังติดเป็นยังไงนะครับฟังไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ เรามาเริ่มที่เพลงนี้กันครับ ตอน shortcut เลยครับ
First I was afraid, I was petrified.
เป็นไงครับเสียงตบมือ
Kept thinking I could never live without you by my side.
ฟังดูครับ
But then I spent so many nights just thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. So now you're back from outer space. I just walk in to find you here with that sad look upon your
ตอนนี้ สิ่งที่ผมพบก็คือว่าเสียงนักร้อง
face. I should have changed a stupid luck. I should have made you leave your key.
เสียงหายใจเขาได้ยินชัดขึ้นครับ
If I'd known you for just one second, you'd be back to bother me.
เสียง เคลียร์ขึ้นนะครับ และที่ สำคัญครับ
Go on now, go.
นักร้องเนี่ยจากที่อยู่ตรงนี้นะครับ
Walk out though. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore.
ตอนนี้ move มา อยู่แถวนี้ครับ อยู่แถวนี้แล้วครับ
Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye?
ก็ต้องบอกว่าแตกต่าง จากยังไงชุด standard ก็แตก
Did you think I'd crumble?
ต่างกว่า
Did you think I'd lay down and die and I survive?
ชุด Burmester ครับ
I will survive.
ต้องยอมรับว่าชุด Burmester ที่มากับรถเนี่ยนะครับ
Always
ฟังดีกว่าชุด standard แน่นอนครับเพราะว่าผมลองคันที่แล้วเนี่ย เมื่อประกอบชุด Burmester ปุ๊บเนี่ย
And I'll survive. I will survive.
นักร้องอยู่แทบตรงกลางเลยครับ แต่คราวนี้ด้วยชุด standard ของเขาเนี่ยนักร้อง move จากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ครับ อยู่แถวหน้าพวงมาลัยเราครับ แต่ผมว่าแค่นี้ก็ อัปเกรดขึ้นเยอะแล้วครับดูครับเสียงไม่ว่าเสียงของการดีเชลโล เส้นสายชัดเจนขึ้นครับถ้ามานั่งนี้จะรู้สึกได้เลยนะครับ
Only Lord could give me strength not to fall. But I try hard to mend the pieces of my broken heart, and I spent all
และที่ สำคัญฟังได้ดังขึ้นอีกด้วย
so many nights just feeling sorry for myself.
ลองดูครับ
I used to cry, but now Hold my head up high, and you see me, you see somebody new. I'm not a chain, a little person still in love with you.
โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นกันครับ ตัวนี้ครับ นะครับ เมื่อเราดับเครื่องนะครับ เห็นไหม tweeter ก็จะพับเก็บไปเรียบร้อยเลยครับ แล้วเมื่อเราสตาร์ทรถนะครับ tweeter ก็หมุนออกมาทำงานครับ นะครับ แล้วเปลี่ยนสีได้ครับ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับ Ambient Light นะครับของรถนะครับ ผมจะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนตามเฉดสีครับ เดี๋ยวดูครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีออกเขียวๆนะครับ มาดูครับ สีออกเขียวตามครับ งั้นเราจะเปลี่ยนโทนสีได้ตาม light ของรถนะครับ เป็นแดงเห็นไหมครับ นะครับ เป็นขาว เป็นม่วงนะครับ ตามที่เราเลือกเลยครับ นะครับ อ่ะผมก็กลับมาเป็นสีเดิมของลูกค้าเหมือนเดิมก่อนนะครับ นี่ครับ ดูครับเข้ากันเลยครับในรถนะครับ สวยงามครับ เสียงดีแล้วสวยงามอีกด้วยครับ ก็ต้องบอกว่าท่านที่สนใจนะครับ คุณภาพแบบนี้ครับ Tweeter 3D ครับ ลูกเล่นใหม่นะครับสำหรับผู้ที่รักในเสียงเพลงในรถ Benz นะครับ ก็ติดต่อได้ครับที่ Mirage Audio ครับ หรือโทรมาที่เบอร์นะครับ 085 ครับ 417 4444 ครับ วันนี้จบการ Review แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ